สิ่งใดที่พูดไปไม่ดีวาจาใดที่พูดไปไม่ดีก็ขอโทษขออภัยก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้ออยู่ที่วัดถ้ำวังผาพญานาคราชรอบที่แล้วผม ลืมไม่เบิ้งซื้อหลาย พออยากถึงรางวัลที่หนึ่ง ห้ากับเก้าเอ้ยเออถูกแล้วห้ากับเก้าพี่รูดไปเลยวันนี้ แต่วันเนี้ยพี่รูดห้าไปเลยผมบอกพี่เลยพี่รูดห้าไปเลยครับเพราะตั้งแต่วันเนี้ยนี่วินาทีเนี้ย พี่รอดูได้เลยครับห้ากับเก้านะมาให้พี่เห็นแน่นอนแล้วมันจะมีความสำคัญที่มันจะไปเชื่อมกับรัฐบาลแน่นอน เออพอรัฐบาลรอบนี้ผมฟันห้า ผมดูไว้อนาคตล่วงหน้าแล้วครับวันเพราะว่าวันวันศุกร์เลขมันออกหนึ่งหก เจ็ดเจ็ด มันอาจจะติดเลขวันศุกร์นะมาสักตัวหนึ่งนะครับ เออมันอาจจะติดเลขหนึ่งเลขหกมานะครับแต่เจ็ดผมไม่เด่นวันนี้ผมบอกเลยเจ็ดมันไม่เด่น แต่วันนี้ห้ากับเก้ามันเด่นมากๆแต่ได้พี่คิดว่าโอ้ยพี่ชอบสองอีกอ่ะ ผมให้พี่ไปตัวเดียวเลยสองแปด เออแล้วก็นี่ เลขตัวเนี้ยผมให้ตั้งแต่พี่ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยก็อย่าลืมซื้อด้วยห้าเก้าสองเนี่ย เอออันนี้ลอตเตอรี่ซื้อวัดถ้ำวังผา อุดหนุน แผงละชุดสองชุด นี่เห็นไหมอ่ะดูเอาเองนะรอบที่แล้วยังไม่ได้ขึ้นเงินเลยนะพี่นะเออ เคลียร์ให้เบิ้ง รอบหน้าบ่มีแล้วบ่มีมาป้อยไผ่แล้วเด้อ บ่ได้ป้อย บ่ได้จมบ่ได้ป้อยตลอดเด้ว่าเลยอย่าขัดใจเด้ว่าเลย เห็นไหม ดูเอาหน้าว่าชอบเลขไหนนะครับ อืมเลขเลขรถก็ออกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> หนึ่งสองซีซีบ่ได้สิแตกบ่ได้บ่มีจากโต <laughs> เออบ่ได้จากโตเลยบ่ได้จากโตเลยครับ เหลือเลขยอดบุญเลยยังบ่ออกเจ็ดแปดเก้ามักก็ซื้อไปนะดวงไผ่ดวงคนทำว่าซ้ำกันอยู่แล้วสุดท้ายมื้อนี้วันพระสิ่งไหนที่ว่าไปบ่ดีปากหมาปากบ่ดีนะก็ขอโทษขออภัยนะเป็นคนเว่าตรงนะครับมีครับมีเก้าหนึ่งอยู่ในชุดอยากให้มันออกเก้าหนึ่งอะล่ะแต่บ่รู้สึกว่าบ่ออกครับ มื้อนี้ไม่ยิงประกาศ มักห้ามื้อนี้มักห้าเก้าวันนี้นะครับ ขอบารมี จากองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่พญานาคานาคราชองค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวีองค์ปู่ศรีโทและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะเลขเป็นแค่แนวทางเดี๋ยวส่งให้อีกรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวมันจะปิดไล่อีดีแล้ว เลขเป็นแค่แนวทางนะขอพี่พี่ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดไปขัดใจใครขอโทษขออภัยชอบก็ดูไม่ชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านวันนี้ขอให้โชคดีขอให้หมานขอให้มีโชคขอให้มีชัยสำหรับวันนี้ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วสุดท้ายอย่าลืมเลขสองแปดด้วยนะครับวันนี้